สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านก็กำลังรับชมอยู่กับผมนะครับในออโต้เกมทีวีวันนี้เราอย่างที่รู้นะครับ ก็6 โมงผมจะมาทำสุ่มผู้โชคดีแจกบัตรทรูนะครับมาเลยมาเลยนะครับผม โอเคถ้าคนที่ได้นะครับผมจะแจกแบบ ให้เลขนะครับผมมาเลยครับกดสุ่มผู้โชคดีนะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะกดสุ่มผมแก้ไขรายชื่อก่อนนี่ฮะรายชื่อทุกคนเข้ามาอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับไม่มีไหนที่ไม่รอดสายตาผมนะครับมา ผมขอสุ่มสักประมาณ9 ครั้งและครั้งที่10นะฮะเป็นรอบที่ได้เลยนะครับ โอเคครับรอบที่9แล้วครับต่อไปรอบสุดท้ายใครจะได้เอ่ย1 2 3เป็น KTZavan gAmER โอ้โห สุดยอดมากครับผมเขาได้ปลาทู สุดยอดนะครับคนนี้เลยนะครับบ้ายปลาทูไปเลยนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ผมด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ชม บ๊ายบายครับ